สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบ้านเปิ้ลจารุณีอดีตนางเอกชื่อดังต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เจ้าของฉายาดาราทองราชินีจอเงินราชินีนักบูหนึ่งในตำนานนางเอกหนังไทยขวัญใจมหาชนด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากโดยเปิ้ลได้แสดงภาพยนตร์ในสังกัดศรีบุญเรืองฟิล์มเรื่องสวัสดีคุณครูเป็นเรื่องแรกภายใต้การกำกับการแสดงของบรมครูพันคำเมื่อปีพุทธศักราช 2520 และต่อมาพุทธศักราช 2523 บ้านทรายทองกำกับการแสดงโดยรุจรณภพแห่งบริษัทไฟว์สตาร์โปรดักชั่นประสบความสำเร็จท่วมท้นทำรายได้สูงเป็นประวัติการถึง 9 ล้านบาทซึ่งถือว่ามหาศาลในยุคนั้นตามด้วยพจมานสว่างวงซึ่งทำรายได้ถล่มทลายไม่แพ้กันทำให้ชื่อเปิ้ลเป็นที่ต้องการของบรรดาผู้สร้างผู้กำกับสายหนังและแฟนภาพยนตร์ไทยจนได้รับสมญานามจากสื่อมวลชนว่าเป็นดาราทองหลังจากนั้นมีงานหลั่งไหลเข้ามาจนได้ชื่อว่าเป็นนางเอกคิวทองสามารถแสดงได้ทุกบทบาททั้งชีวิตบู๊ตลกแก่นเสียวเปรี้ยวซนและได้รับความนิยมสูงสุดในยุคนั้นเนื่องจากจารุณีมีรัศมีความเป็นสุดยอดดาราแสดงภาพยนตร์เป็นธรรมชาติมีฝีมือและเสน่ห์ในการแสดงที่แพรวๆหาตัวจับได้ยากไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางแววตาอารมณ์และความรู้สึกภาพยนตร์ของเธอทำเงินทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มเล็กหรือฟอร์มใหญ่ถึงขนาดมีการการันตีว่าถ้าหนังเรื่องไหนได้จารุณีเป็นนางเอกแล้วรับรองไม่มีเจ๊งหรือขาดทุนอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโด่งดังหรือมีชื่อเสียงขนาดไหนแต่เจ้าตัวก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายและน้อยคนมากที่รู้ว่าเจ้าตัวมีบ้านอยู่ที่สมุทรสงครามซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเจ้าตัวโดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ที่อยู่ริมคลองหลังใหญ่ให้บรรยากาศวิถีชาวบ้านเรียบง่ายสงบไม่วุ่นวายนอกจากนี้รอบบ้านยังมีสวนอีกด้วยอีกทั้งชาวบ้านย่านนั้นส่วนใหญ่ยังคงใช้วิถีชีวิตดั้งเดิมยังคงมีการพายเรือสัญจรค้าขายกันไปมาในคลองนอกจากบ้านไม้หลังใหญ่นี้จะเป็นบ้านของเธอแล้วบ้านหลังนี้ยังเปิดเป็นที่พักให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจและต้องการพักผ่อนแบบไกลกรุงเทพโดยใช้ชื่อว่าจารุณีริเวอร์วิวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ